สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนตัวเลขกันก่อนนะคะ สนุกกับตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองนับดูเองสิคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขที่หายไป อ่ะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขที่หายไป อ่ะ ดูสิคะเขามีเลขอะไรมาให้บ้าง เลขหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้คือเลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้า อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเติมตัวเลขที่หายไปนะคะ อ่ะ เลขหนึ่ง ต่อจากเลขหนึ่งต้องเป็นเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง ต่อไปก็ต้องเป็นเลข สอง อ่ะ สองแล้ว สาม ต่อจากเลขสามต้องเป็นเลขอะไรคะ อ่ะ เลขสี่ อ่ะ สี่ แล้วเขามีเลขห้ามาให้ ต่อจากห้าต้องเป็นเลข อ่าเลขหก หก เจ็ด อ่ะเจ็ดแล้วต้องเป็นเลขอะไรคะ เจ็ดแล้วต้องเป็นเลข แปด อ่ะเลขแปดเลขเก้าอ่ะเลขสุดท้ายเลขอะไรคะ อ่าเลขสิบ อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าอีกหนึ่งรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะต่อไปนะคะคุณครูจะมีเกมมาให้เด็กๆเล่น ให้นักเรียนกากบาทตัวเลขให้เท่ากับจำนวนภาพอ่ะ ให้นักเรียนกากบาทตัวเลขให้เท่ากับจำนวนภาพ อ่ะเด็กๆดูสิคะว่าเขามีเลขอะไรมาให้บ้าง อ่ะบรรทัดแรกมีเลข สองกับเลขหนึ่ง สอง หนึ่ง อ่ะตัวนี้เลขสองตัวนี้เลขหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามานับลูกบอลกันว่ามีทั้งหมดกี่ลูกอ่ะนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะลูกบอลมีกี่ลูกคะเด็กๆมีสองลูกอ่ะเด็กๆก็ต้องกาที่เลขสองตัวไหนเลขสองคะเด็กๆใช่ตัวนี้ไหม อ่าไม่ใช่เพราะตัวนี้คือเลข หนึ่งอ่าเลขสองตัวนี้ไหมคะ เก่งมากค่ะตัวนี้คือเลขสองเด็กๆก็กาไปที่เลขสอง อ่ะต่อไป บรรทัดที่มีไข่รูปภาพไข่ มีเลข เจ็ดอ่ะตัวนี้ตัวแรกคือเลขเจ็ด เลขเจ็ดนะคะ อ่ะเลขเจ็ด ตัวนี้คือเลข ห้า อ่ะเลขเจ็ดกับเลขห้า อ่ะเจ็ด ห้า เจ็ด ห้า อ่ะเดี๋ยวเรามานับไข่กันว่ามีทั้งหมดกี่ฟอง หนึ่ง ส อง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไข่มีทั้งหมดกี่ฟองคะเด็กๆ เจ็ดฟอง อ่ะ ตัวไหนเลขเจ็ดคะ อ่ะ ใช่ตัวนี้ไหมคะ อ่า ตัวนี้คือเลขเจ็ด เด็กๆก็กาไปที่เลขเจ็ด ตัวนี้คือเลขเจ็ด อ่ะ ทับที่เลขเจ็ดเลย อ่า ตัวนี้ไม่ใช่เลขเจ็ด เพราะเป็นเลขอะไรคะ เลขห้า เก่งมากค่ะ ตัวนี้เลขห้า อ่ะ ต่อไปบรรทัดรูประฆัง อ่ะ มีเลขหก ตัวนี้เลขหก ตัวนี้เลขแปด อ่ะ เลขหก กับเลขแปด เลขหก อ่ะ ตัวนี้เลขหก ตัวนี้เลขแปด อ่ะ เด็กๆลองนับระฆังสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ มีทั้งหมดหกภาพ อ่ะ ดูสิคะตัวไหนคือเลขหก อ่ะ ตัวนี้ไหมคะ อ่า ไม่ใช่ เพราะตัวนี้คือเลขแปด อ่ะ ตัวนี้ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้คือเลขหก เด็กๆก็กาทับที่เลขหก อ่ะ ต่อไป เค้ก มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ตัวนี้คือเลขเจ็ด ตัวนี้คือเลขห้า ตัวนี้คือเลขเจ็ด ตัวนี้คือเลขห้า เค้กมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะที่เรานับไป ห้าชิ้น อ่ะ เด็กๆดูซิตัวไหนคือเลขห้า อ่า ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้คือเลขห้า เด็กๆก็กาทับที่เลขห้า ต่อไปบรรทัดอมยิ้ม เขามีเลขแปด ตัวนี้เลขแปด อ่ะ ตัวนี้เลขหก แปด หก แปด หก อ่ะ เดี๋ยวเรามานับอมยิ้มว่ามีทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ มีทั้งหมดกี่อันคะ อมยิ้ม แปดอัน ตัวไหนคือเลขแปดคะเด็กๆ ใช่ตัวนี้ไหมคะ อ่า ตัวนี้คือเลขแปด เด็กๆก็กาทับที่เลขแปด อ่ะ แล้วตัวนี้ไม่ใช่เลขแปด แต่เป็นเลขอะไรคะ อ่า เก่งมากค่ะ ตัวนี้คือเลขหก อ่า ตัวนี้เลขหกนะคะ ต่อไปดาว เขามีตัวเลขอะไรมาให้บ้าง เด็กๆดูสิ มีเลขเจ็ด กับเลขเก้า อ่ะ เลขเจ็ด กับเลขเก้า เจ็ด เก้า อ่ะ เดี๋ยวเรามานับกันว่าดาวมีทั้งหมดกี่ดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดกี่ดวงคะ เก้าดวง ตัวไหนคือเลขเก้าคะ สองตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เพราะตัวนี้คือเลขอะไรลูก เลขเจ็ด อ่ะ ตัวนี้เลขเจ็ด ตัวนี้เลข เก้า อ่ะ เด็กๆก็กาทับที่เลขเก้า เพราะดาวมีทั้งหมดกี่ดวงคะลูก มีทั้งหมดเก้าดวง อ่ะ ก็กาที่เลขเก้า อ่ะ ต่อไป บรรทัดแรกเขามีเลขอะไรมาให้ลูก เลขสี่ ตัวนี้คือเลขสี่ อ่ะ ตัวนี้คือเลขสี่ ตัวนี้คือเลขสาม อ่ะ มีสี่กับสาม อ่ะ เด็กๆดู สี่ สาม อ่ะ ตัวนี้เลขสี่ ตัวนี้เลขสาม อ่ะ เดี๋ยวเรามานับกันว่ามีหนอนทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม มีหนอนทั้งหมดกี่ตัวคะ สามตัว ตัวไหนคือเลขสามเด็กๆ อ่ะ ตัวไหนเลขสามคะ อ่า ตัวนี้คือเลขสาม เด็กๆก็กาไปที่เลขสาม ตัวนี้ไม่ใช่เลขสาม เพราะเป็นเลขอะไรคะลูก เลขสี่ อ่ะ ตัวนี้เลขสี่ อ่ะ ต่อไปปาก เขามีเลขห้า ตัวแรกเลขห้า อ่ะ ตัวนี้เลขห้านะคะ ตัวนี้เลขสาม มีเลขห้ากับเลขสาม อ่ะ เด็กๆลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า มีทั้งหมดห้าภาพ อ่ะ ดูซิตัวไหนเลขห้าลูก ตัวนี้ไหมคะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ตัวนี้คือเลขสาม อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้คือเลขห้า เด็กๆก็กาทับที่เลขห้า ต่อไป ส้ม เขามีเลขอะไรมาให้บ้างคะ เลขเก้า อ่ะ ตัวนี้คือเลขเก้า เลขเก้า ตัวนี้คือเลขเจ็ด มีเลขเก้ากับเลขเจ็ด อ่ะ เลขเก้ากับเลขเจ็ด อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ มีส้มทั้งหมดกี่ลูกคะ เก้าลูก อ่ะ ตัวไหนเลขเก้าคะ ใช่ตัวนี้ไหม อ่า ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้คือเลขเก้า เด็กๆก็กาทับที่เลขเก้า ตัวนี้ไม่ใช่เลขเก้า แต่เป็นเลขอะไรคะ เลขเจ็ด ตัวนี้คือเลขเจ็ด อ่ะ ต่อไปหมวก เขาให้เลขสี่ อันนี้เลขเจ็ดก่อน เลขเจ็ด อ่ะ ตัวนี้เลขเจ็ด ตัวนี้เลขสี่ อ่ะ มีเลขเจ็ดกับเลขสี่ อ่ะ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ อ่ะ เดี๋ยวนับหมวกกันก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดกี่ลูกคะหมวก อ่ะ หมวกมีสี่ ตัวไหนเลขสี่คะ อ่ะ ตัวนี้เลข เจ็ด อ่ะ ตัวนี้เลขเจ็ดนะคะ ไม่ใช่เลขสี่ อ่ะ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เลขสี่ เด็กๆก็กาไปที่เลขสี่ ต่อไปแก้ว เขามีเลข หนึ่ง อ่ะ ตัวนี้เลขหนึ่ง ตัวนี้เลขห้า หนึ่ง ห้า อ่ะ หนึ่ง ห้า อ่ะ เดี๋ยวเรามานับแก้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ตัวไหนคือเลขห้าคะ ตัวนี้ใช่ไหม อ่า ไม่ใช่ เพราะตัวนี้คือเลข หนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่า ใช่แล้ว ตัวนี้คือเลขห้า เด็กๆก็กาไปที่เลข ห้า ต่อไปนกฮูก อ่ะ เขาให้เลข สอง สอง กับเลขห้า อ่ะ เลขสอง กับเลขห้า อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ เลขสองตัวไหนคะ อ่า ใช่ตัวนี้ไหม อ่า ตัวนี้คือเลขสอง เด็กๆก็กาไปที่เลขสอง อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่เลขสอง แต่เป็นเลขอะไรคะ เลขห้า อ่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกบวกเลข อ่ะ ตัวนี้เลขอะไรคะ หนึ่ง เครื่องหมายบวก หนึ่ง หนึ่ง บวกหนึ่ง อ่ะ มีหัวใจหนึ่งดวง บวกอีกหนึ่งดวง อ่ะ เด็กๆนับสิ ว่ามีหัวใจทั้งหมดกี่ดวง หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่ง บวกหนึ่ง เท่ากับ สอง อ่ะ ต่อไป มีสี่เหลี่ยมทั้งหมด หนึ่ง สอง อ่ะ ตัวแรก สอง หนึ่ง สอง บวกอีก สอง หนึ่ง สอง อ่ะ สอง บวก สอง อ่ะ เด็กๆลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง บวก สอง เท่ากับ สี่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ดูสิคะ ตัวนี้เลข สอง บวก หนึ่ง สอง บวก หนึ่ง อ่ะ นับรูปภาพค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ สาม สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม อ่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ